ไม่อธิบายบอก ถามว่าใครพูด แล้วมันใช้ได้สักคนมีเงินน่ะ
ไม่
ตังค์ไอ้อามหายไป300
ก็มึงก็ต้อง ค่อยไปสืบว่า มึงออกมาเคลียร์
ตังไอ้บักฟัง
ฟังก่อนถ้าใครเป็นคน
มึงก็ฟัง
ไม่ให้มึง
มึงฟังก่อน
ฟังแล้วก็ค่อยพูด
มึงฟัง
ให้มันเลยก่อนนะ
อีอาร์มบักตังอีอาร์ม
แล้วบอกอาไม่พูดได้
ฟัง
ใช่
หายไป
แล้วใครเอา
300ไออาร์มตั้งไว้บนโต๊ะ แต่
ใครพูด
มึงฟังดิ
ไม่มึงก็ต้องมึงเอายัดเยียดให้กูอย่างเดียวไอ้เหี้ย
มึ งไม่ได้ยัดเยียดมึงฟัง
บ้าหรือเปล่าเปิด
ก่อนไออาร์มวาง
มีพูดเล่นนะ
ไอ้บนโต๊ะ300แต่มีคนเห็นมึงเดินออกมาจากห้องบักอาร์ม
ปุ๊บฟังก่อนห้องบักอามอยู่ห้องไหน
ห้องกลาง
อามเห็นด้วยไง
ไม่มีคนเห็น
เอาเปิดกล้องว่ากูเข้าไปหรือเปล่าเอาผู้กองเข้ามาเลยครับ
มึงเข้าไปไง มึงเข้าไป
กูเข้าไปจริงแต่บักนัดอยู่ในนั้นกูไม่ได้เข้าในห้อง
เอา
อ้าวอ้าว
มึง
แล้ว
อ้าวเอาแล้ว
เนี่ยมึงยอมรับมึงเข้าไปเนี่ย
เคลียร์เลยเคลียร์เลยแปลว่าเจ้าเข้าสิงั้นน่ะ
เจ้าไม่ต้องเข้าไปแล้วเขาแบบเข้าโจรมา เอาทางกลางนะ บักนัดไม่ออกมากูก็ไม่ได้เงินร้อยสักทีนะแบบ
เอาไม่ใช่
อ้าว
มึงไปขโมยเงินบักอาม
เอาแล้วเคลียร์เลยเธอ
ใครบอก
ก็มีคนก็เห็นมึงเข้าไป
เขาบอกชื่อมาจะได้เอาตำรวจมาจับมันจะได้โทรออกได้
อีแบงค์กับยาย่าก็เห็น
จะได้เห็นไง
เออ
แล้วใครอีก
เจ้าที่หยิบดูในกล้องอะเจ้าเป็นคนหยิบอ่ะ
ไปเปิดเอาไอ้นี่ออกมาก่อนนะ กูเอาของมึงตอนไหนบอกอามึงพูดออกมาเลยมึงเหมือนกันชูช็อก มึงคิดว่า300มึงจะมีปัญญาออกได้เหรอเงินทุกบาทมึงออก14 บาทมึงจะเอา6,000มาจากไหนรถกูอยู่ไหน หมอนน่ะมึงเอาออกมาดิ อาจารย์พัฒน์น่ะมึงยังยี่เงี้ยวกับพวกกูอีกควาย
เอาหรือไม่เอาก็บอกเขาไป
กูไม่เอายาซักไงเอาปูนใส่มึงเลยไง มึงออกไปกูเลยมึงแน่มึงไม่มีบ้านอาศัยมึงจะอาศัยหัวละล้านยังไม่มีผม
มันผ่านหมดแล้ว หัวละล้าน <laughs> แอนบอกมันไปหมดแล้ว
กูไม่ได้ด่านี่กูจริงๆถ้ามึงแน่มึงปล่อยกูออกไปให้ได้ดิ
มันเอาหมดไม่เหลือ ไม่เหลือแม้แต่คนเดียว
เรายกมาแล้วกูเนี่ยให้พี่น้องกูเห็นเนี่ยให้ห้องส้วมอ่ะ
เออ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 
กูเอาของมึงตอนไหนมึงก็ต้องพูดไม่งั้นมึงไม่
เออเอ้ยไม่จิ้มหน้าหลานฉันเนี่ย
ถูกไหม กูจะเอามึงให้ออกได้รถกู มึงต้องฟังเหตุผลด้วยมึงจะเล่นตำรวจอ่ะ
เออเอา
กูเรียกตำรวจที่ไหนมึงขโมยเงินบักอามทำไม
มึงจะเล่น กูไม่อ่อยไม่เอา มึงต้องฟังเหตุผลมึงต้องเปิดกล้องได้
กูเปิดแล้ว
ก็มึงพูดจะเปิดกล้องก็จะเอาตำรวจเข้ามาดูดิบอกยกก็ได้
กูเห็นว่ามึงเอาอ่ะ
กูไม่ตามกันกูไม่เอา
ก็มึงเอาเงินบักอามไป300อ่ะ
มึงค้นดูอ่ะถ้ามีเท่าไหร่มึงก็ได้
มึงเอาไปซื้อขนมหมดแล้ว
มึงเงียบปากถนนที่ไหนมึงต้องเป็นพยาน
ร้านค้า
ปากอีแบบพูดไหมว่ามึงต้องเปิดกล้อง
เปิดแล้วว่ามึงเป็นคนเอาบักสมจิต
มึงก็เปิดให้กูดูตำรวจไม่กูไม่ใช่ผู้กองมึงต้องเอามึงมาออกมาเลย
มึงขโมยตังค์บักอามทำไม
กูไม่ได้เอา
มึง
แต่กูเอากูไม่เอาเงินมึงเอาของเมื่อคืนเนี่ย
อะไรก็มึงเข้าไปห้อง
เอาตอนไหนมึงมาอยู่บ้านกูทำไม
สลัดกี่มู
แล้วมึงเข้า
กูไม่ออกให้มึงอยู่แล้วมัน
ไปห้องบักอามทำไม
มึงไม่กินยาทำไม
เออ
ฮะ
มึงไม่โทรจริงมันมึงไม่ให้กูกินยาทำไมอ่ะ
กินยาอะไร
แล้วกูรู้อยู่กูไม่ได้เอาแล้วมึงไม่ค้นดูในตัวกูอ่ะ
เอาคนดูดิ
มึงเอาบักสมจิต
มึงเอาปืนออกมาฆ่า บักกูไม่เอาแล้วมึงไม่ใช่ใจคนอื่นแล้วมึงเปิดไม่ได้กระโปรงชุดกู
ตังไอ้บักอามมันหายไป 300 มึงขโมยเงินบักอามทำไมเรื่องของเรื่องมีแค่นี้
มึงเอาเงินกูทำไม
มึงเอาเงินบักอามไปไง
มึงก็แจ้งตำรวจใจอื่นดิหมดก็ได้
วันนี้มึงเตรียมตัวติดคุกเลย
มึงแจ้งมาเลยดิ
เอาแล้ว
กูแจ้งแล้ว
เออเออ
เร็วๆ ถ้าไม่เห็นเงิน300ในมือกูนะ
เออ
มึงโดนเจ็บเสียสายมึงไม่มีที่ต้องมานอนแน่ กูไม่ปวดให้มึงแน่บอกความก็จะอีกตัวยิงก็จะใจใหญ่ก็จัง
เอา ก็มึงเอาไปซื้อขนมร้านค้าหมดแล้ว
กูไม่ ส้นตีนอีร้านค้ากูไม่จ่ายกูไม่ซื้อเหี้ยนี่มึงเห็นนะมึงไม่ต้องห่วงมึงรู้มึงไม่ต้องเข้าไปปีนหน้าต่างเลย
เอา อะไรมีหน้าต่างแล้วก็มึงขโมยเงินบักอามทำไม
กูไม่เอาอ่ะ มึงไม่กล้าเข้ากูไม่แซว
มึงขโมยเงินบักอามมาทำไม
กูไม่ได้ขโมยมึงใช้ไม่ได้เงิน400อ่ะ
300มึงเอาอีกแล้ว
ใครบอกมึงไปจับมาดิมึงไม่ใช่
ก็ไอ้บักอามมันพูดอยู่เนี่ยบักอามเท่าไหร่
ประมาณ300
เนี่ย
เออเอา
ชื่อเล่นกู
เล็ก
แล้วมึงเอาตอนไหน
เมื่อคืนไง
เออ
มึงเอาป้ายออกเลยป้าแน่
เอาไปออกเลย
กระสุนก็ยิงไม่เข้าเมื่อคืนตอนไหนมึงตายฟรีแล้วบอกชี
เออ
เอาอีอ้อมมาพยาน
เออเอา
กูรู้แล้วถ้าวันนี้นะโรงพยาบาลบ้าไม่จับบอกนี่กับบอกลุงปาเขาไม่รู้เรื่องหรอก
เฮ้ยตอนที่มึงด่ากูอยู่
เออเออ เออ
มึงเห็นมึงไม่เอามาให้กู400 อ่ะ
ก็มึงขโมยเงินเขาไปอีบักสมจิต
ขี้คุย ขี้คุก
เออ
อะไรขี้คุก
มึงถอนให้มึงไม่ได้หรอกบอกขี้ข้านี่หมดเลย
เอา
อืม
เอาชื่อเล่นกูไปเล่น
เออ
บอกอาไม่มีเงินสักบาทบอกนัดก็ไม่มีเงินขนมก็กินไม่ได้พี่
เออ
ก็มึงขโมยเงินบักเอาไปหมดแล้วอะ
บอกว่าเห็นไง
เออมีคนเห็นทุกคน
แล้วไม่จับกูไปส่งบ้านสักทีอ่ะ
เอาเดี๋ยวตำรวจมาจับแน่นอน
เออ
ศรีธัญญามึงไปจับเอานายตำรวจเข้ามาไม่เอาผู้กองไปนะ กูไม่ออกให้มึงอยู่แล้วมึงเงี้ย
เออ
นะถ้ากูมีกูคืนให้อามดูเซมึงรู้เรื่อง
ไม่ประเด็นมึงขโมยเงินบักอามทำไมกูอยากรู้แค่นี้
กูไม่ได้ขโมยแล้วมึงจะมาเอาอะไรกับกูได้กูมีเงิน
ก็มีคนเห็นว่ามึงเอาไอ้สมจิต
มึงเห็นตอนไหนมึงไม่เปิดกล้องตำรวจมาจับทันทีวันเนี้ย
ก็เปิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเข้ามากูแจ้งเพชรนะ แจ้งไหม
อะไร
กูแจ้งออกให้มึงนะ
ก็มึงขโมยเงินบักอามมาทำไม
บักอามไม่ได้ขโมยเงินกู
ก็บักอามยังยืนยันอยู่แล้วนะ
แล้วมึงแล้วไม่แจ้งตำรวจมาจับกูมาอีจอยอ่ะ ปฏิทินอ่ะ
อีจอยอะไรแล้ววะ
กูบอกมึงแค่นั้นกูให้มึง2 รอบแต่วันนี้อ่ะมึงเอาเงินออกไม่ได้กูต้องกูจ่ายเกินวันนี้นะ
ก็มึงขโมยไปแล้วเงินน่ะ
ก็ไม่จับกูสักทีกูรอตำรวจไง
เออเป็นไง
ตำรวจมาแล้ว
เออ
ไป
มึงแอบทำไม
เอานายย่อยดิ เอากล้วยก็ได้
ตำรวจมาแล้วมึงไปแอบทำไม
กูไม่แอบที่ไหนตำรวจมึงก็ออกมาดิบอกกระเป๋าดำอ่ะ ก็ไปแจ้งรีบไปแล้วก็ไปแจ้งเอานี่ไปสังทองไปไว้กูเอาออกให้มึงอยู่กูอยากรู้ว่าพวกมันจะไปรอดไหมก็ไปแจ้งมาก็รอตำรวจวันนี้ไหมเออแล้วอย่าเพิ่งออกไปซื้อยาเส้นให้ใครด้วยแล้วกูจะลงมากินยารอถูกไหม
เออ เอ้ยเอาเรื่องเงินเอาเรื่องเงินคุยให้มันเรื่องเดียวกันเลย
มึงออกไม่ได้หรอมึงงี่เง่า ถ้ามึงเห็นมึงก็ต้องมาเป็นพยานสิว่า
ก็พยานเยอะแยะมึงขโมยบักเก็บ
มี ใครเห็นมึงเห็นตอนไหน
กูก็เห็นกูเห็นกล้องวงจรปิดเลยแหละ
ไปเปิดให้ตำรวจดูค่ะ
ก็กูเปิดแล้วกูเห็นมึงเอาไง
แล้วมึงไม่โทรให้ญาติกูอ่ะว่าตอนไหนวะ
ก็ญาติไม่เอาแล้ว
ส้นตีนมึงก็ต้องเอาเปิดให้ญาติกูเหรอไม่เปิดให้มึงหรอกชุดกับกระจกไม่ให้มึงนอนด้วย
เออ
อยู่ในลำโพงนะอาม
เออ
อ้าวญาติมึงอยู่ลำโพง
ใช่อยู่ในชุด
ไปทำเหี้ยอะไรในลำโพง
มึงนั่นแหละไม่รู้เรื่อง
ดู
บัก
กู
อาจารย์หมอ
จิต
จะปิดไปแล้ว
มึงเอาตังค์มาคืนบักอามันเสียมีตังค์กินหนม
บอกชื่อมา
ก็บักจิตเอาไง
ไอ้เหี้ยกูรอตำรวจนะเนี่ย
รอตำรวจทำไมมึงยืนคืนตังค์ก็จบ
รอตำรวจ
กูว่ามันเจียวนะ มึงออกมาได้
ระบริสุทธิ์ใจดูนี่กระเป๋าตังค์อะมีไหมกระเป๋าที่รัฐภาอยู่
กูไม่ให้มึงอยู่กูไม่ให้บักปลาอยู่กูจะเอาน้ำฟ้ากลับ
เออ
เอา
แล้วมึงบอกว่าในทอง2 บาทน่ะมึงงี่เง่าปากไม่ดีมึงนอนอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
รอบสองมึงไม่นอนกูไม่ออกให้ตอนนั้น กดไปแล้วบักอามต้องเป็นพยานด้วยถ้าตำรวจมา
เฮ้ยไม่เป็นพยานก็มึงขโมยอ่ะ
เออ
กูต้องให้เจ้าทุกข์เขาดูด้วยดิ
เออ
ก็เขาจำเงินได้ไงที่เมือง
เจ้าทุกข์เจ้ากรรมนั่นที่กูแล้วตำรวจอยู่ไหนกูไม่รับงาน
มึงเอาตังค์มาคืนนะจบ
เออ
กูไม่คืน
นั่น
ไม่คืนมึงโดนกระทืบ
ก็ได้
เอามึงนอนลง
เออ
ไม่ได้
เอา
เออ
กูเก็บมึงทีหลังไง
เอาเก็บกูอีก
มึงก็ต้องเอาเงินมาให้เป็นพยานกูก่อนแบงค์200กันนี่
แบงค์200
กูไม่คืนไงกูมีกูไม่ให้
มีแบงค์200
ใช่กูไม่ให้มึงแน่มึงเข้ามาเอง
อ่า
มึงขี้ขโมยบัก
อ่า
ใช่อย่าเล่นอย่าเล่นตัวนี้มึงอย่าเข้ามา
เออ
ถ้ามึงแน่มึงเข้ามาเอง
บักเจ็ดมึงขี้ขโมยนี่หว่า
มึงจะได้รู้ว่ากูจะเอาออกให้มึงไหมตัวนั้นนะบักไหนก็ช่างกูจะเอามึงลงไว้ในโยง
เดี๋ยว
มึงขี้ขโมยไอ้บักเจ็ด
มึงกูจะไม่มึงนั่นแหละกูไม่บอกแต่ว่ามึงใช้ให้ได้ก่อนเงินทุกบาท เงินของอีอ้อมอ่ะมึงออกให้ได้หมอนรถกูอ่ะมึงจะได้รู้ว่ากระเป๋าสมองอยู่แล้วมึงไม่มีงาน
ไม่ก็มึงขโมยตังค์เขามึงจะร้องทำไม
มึงไม่เอาตำรวจได้เลยมาจับกูอ่ะ
จับแน่นอน
มึงจับดิแล้วมึงไม่ใจสักทีไม่ปล่อยกูออกไปไม่เอากูล็อกไว้ทำไมอ่ะ
ล็อกอะไรมึง
กูไม่ให้เงินมึงสักบาทกูมีกินและอีร้านค้ากูก็ไม่ให้อยู่ที่กูหมดมึงเอา
เออ
ก็มึงขโมยเงินบักอามไง
สินทรออกมา 37กูไม่เอาไม่ได้เอาถ้ากูเอามึงเอามานอนทำไม บ้านกูอ่ะ
เอาที่บ้านมึง
ใช่
อ๋อทั้งนั้น
กูเปิดป้ายมึงไว้เฉย
อ๋อ
เออ แล้วมึงจะออกมาได้ไหมถ้ายังบอกอ้ามันที่ทุกข์ไม่มีเงินไหมสักบาท
ก็มึงขโมยไง
อ้าว
ถ้ากูมีกูไม่ให้ร้านค้าด้วย
ก็มึงขโมยเงินบักอามไงคะบักเจด
มึงเปิดให้กูดูเขาเอาตำรวจที่เขาเข้ามาพี่เข้ามาดูด้วยเลย
ก็กูดูแล้วมึงเอา
เข้ามาดูนี่มึงจะให้กูไปมึงเข้ามาไม่ได้มึงก็ไม่มาไงเมื่อกี้
นั่งลงไหน
มึงรู้กูหมดเออ มึงเงียบมึงโดนเก็บแล้ว
เงียบ
กูเอาตอนไหนมึงก็พูดมาดิ
ยาพอแล้ว
มึงจะเอา